แล้วเราก็ซื้อเสื้อของตัวเองมาหนึ่งตัว เห็นเมื่อกี้เห็นแบบคนเกาหลีใส่แล้ว คือมันอยู่ที่หนังหน้าด้วยโอ๊ยแรงมาก <laughs> มันอยู่ที่หน้าตา มันอยู่ที่หน้าตาของตัวเองด้วยป่ะ ถ้าหน้าตาตัวเองไม่ดีก็ใส่ไม่ดีป่ะ คือเมื่อกี้เห็นเขาใส่ไง เห็นเกาหลีเขาใส่ อุ้ยใส่แล้วแบบอุ้ยสวยจังเลยเสื้อดูดีมากเลยเออแต่คืออาจจะเป็นเรื่องของ อาจจะเป็นเอ่อทางเรื่องของ หน้าหน้าตาเนาะหน้าตาเขาดีไงเขาใส่อะไรเขาก็ดูดีไง เออ <laughs> เราก็เลยซื้อเหมือนเขาไง ซื้อเหมือนกันสีเดียวกันเลย เออเดี๋ยวเอาไปซักแล้วเอาไปใส่อุ้ยอันนี้ตลาดอะไรอะ ตลาดหยังนองหยังน้องแบบที่นี่เนาะ ตลาดเอียงตลาดเอียง คือบ่เห็นชื่อ คือบ่เห็นชื่อ อุ้ยเนี่ยของกิน ตลาดนี้เน้นของกิน ว้าว อ๋อ ของกิน อุ้ยแบบ ของกินมีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยนะ อาหารคาวหวานโอ้ผล อาหารคาวหวาน อุ้ยของกินเยอะมากเลยด้านนู้น เดี๋ยวลองเดินเข้าไปด้านใน หรืออ๋อไม่ใช่ว่าตลาด street food at อ๋อตลาดกาแล นี่คือตลาดกาแลทุกคน ตลาดกาแล ก็ไม่ใช่อันเดียวกันอ๋อคนน่าจะเป็นคนละตลาดเพราะว่าคนละชื่อ โอ้โหเจอน้องแมวน้องแมว แมวเอ้า <laughs> น้องแมว น้องแมวน้องแมวโอ้ยนี่ โอ้ยด้านหลังมี ผับบาร์ เออ โอ้เพลงแบบ เพลงแบบว่า <laughs> เพลงแบบว่ารุ่นอ่ะวัยรุ่นยุคเก้าสิบน่ะ แต่มันก็ยังดีอยู่ เนี่ยมีผับมีบาร์อยู่ด้านหลังนะตลาดกาแลนะครับเอาเดี๋ยวไปดูแบบโซนของกินเนี่ยไปดูของกินเอาน้องน้องแมวอยู่กับคือน้องแมวติดฝอ น้องแมวติดฝอ ข้าวเหนียวมะม่วง อ่าไก่ทอด ปลา ปลาเผา หรือว่าจะมีเป็นทางด้านของอาหารทะเล นี่ ราคาตามนี้นะฮะอุ้ยผัดไทยผัดไทยหกสิบห้าสิบนี่ราคาไม่แพงนะ ห้าสิบหกสิบนี่ เต็มเลยแต่ว่ามันก็มีแบบ ราคาที่แพงก็มีแพงก็แพงขึ้นไปก็มีราคาแบบไม่แพงก็มีมาแล้วแต่ อันนี้ตลาดกาแล อ๋อเดี๋ยวขอแบบเดินวนๆ อ๋อก็มีโอ้ยแต่มันถูกอยู่นะ ถือว่าถูกนะห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบอะไรเงี้ย แล้วก็หลักร้อย แล้วแต่ชนิดอาหารที่เรากิน อ่าส้มตำเจ็ดสิบ น้ำปานเนี่ยน้ำ น้ำผลไม้ เดี๋ยวออกไปดูซอยนี้ เขาทำใหม่ใช่ปะ เพราะว่าเหมือนแบบครั้งที่แล้วมา เราว่ามันไม่ได้ดูแบบ ดูไม่ได้ดูแบบน่าเดินขนาดนี้อ่ะ อันนี้เหมือนมันน่าเดินขึ้นอ่ะมันดูแบบว่ามีอะไรขึ้น นะ อ๋ออันนี้คือ อ๋อโรตีโรตีสี่สิบ ก็เป็นราคาแบบทั่วไปเนาะแล้วฝรั่งก็คือกินเพลินเลยนะ เพราะว่าสี่สิบบาทเขาอะประมาณหนึ่งดอลลาร์ สี่สิบบาทประมาณหนึ่งดอลลาร์นิดๆอะไรเงี้ย ค่าเงินตอนนี้เนาะหนึ่งดอลลาร์กว่า ดอลลาร์หนึ่งก็คือกินของแบบ ได้เยอะแยะแล้วอะ ค่าเงินมันต่างกัน เออเดี๋ยวเดินไปดูทางฝั่งด้านนี้นี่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  ก๋วยเตี๋ยวข้าวซอย นะครับอันนี้มีเยอะมากเลย เนี่ยไอ้อย่างเงี้ย แปดสิบบาท เป็น feel อาหารเวียดนามอ่ะ เยอะเหมือนกัน อยู่ที่ตลาดกาแลนะครับตอนนี้นะครับ พอด้านในก็มีของ Indian food เนี่ย อาหารอินเดีย อ๋อแล้วก็เดินมาด้านใน บาร์บีคิว อืมด้านในมีที่นั่งเยอะอยู่นะ มีมีแบบว่าบาร์บีคงบาร์บีคิว มีแบบอาหารไทยอาหารอินเดีย อ่าตอนนี้เราอยู่ที่กาแลอ่ะเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกดีกว่าเนาะ คือตอนนี้แบบ หรือเป็นเพราะว่าเราไปกินข้าวตอนเราไปกินข้าวตอนค่ำมาแล้วเราก็มากินมะพร้าวเมื่อกี้มะพร้าวกินน้ำมะพร้าวกับเนื้อมะพร้าวหมดลูกนึงไง เลยอิ่มเลย เซ็งเลยอยากกิน คือไม่ได้หิวนะแต่ว่าอยากกินเฉยๆ ตอนนี้ที่นั่ง เดี๋ยวขอเดินแบบเดินดูบรรยากาศเลยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เครป เครป นี่ด้านนี้เครปเครปเครปหกสิบ มะพร้าว <laughs> ไม่ไม่จบแล้วนะ ไม่จบไม่สิ้นนะมะพร้าว ไปกินมะพร้าวมา นี่โซนด้านหน้าก็มี เออเขาทำแบบเป็นตลาดเนี่ยจริงๆมันต้องทำเป็นตลาดประมาณอย่างนี้นะทุกคนนี่เห็นปะเนี่ยมันต้องเป็นตลาดแบบนี้มันจะโปร่งโล่งคือทำหลังคาสูงๆแล้วก็เนี่ยมีที่นั่งกินอะไรเงี้ยเพราะว่าถึงแม้ว่าฝนตกหรือมีอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็เดินมันก็ยังนั่งกินด้านในได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ เนี่ยมาเดินดูด้านนี้ ด้านหน้าก็มีของกิน ข้าวเหนียวมะม่วง ขนม โอ้ยจริงๆมันนั่งกินตรงนี้ได้แต่ว่าฝนตก มีทุเรียน ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงร้านนี้ก็ไม่แพงนะห้าสิบบาท ทุเรียนทุเรียนตีเข้าจมูก มีแรงใช่ <laughs> ทุเรียนตีเข้าไปในจมูกมีแรงใช่ อ่านี่น้ำ น้ำคนละหกสิบ โอ้นี่เต็มเต็มเลยอ่ะ ของกินแบบเยอะแยะเลย น่ารักนะครับ ลองมาเดินดูด้านนี้ ก็คือตอนนี้มีร่มนะ ร่มอยู่ในกระเป๋ากางเกง ดูร่มมันเล็กขนาดไหนใส่กระเป๋ากางเกงได้อะทุกคน ร่มอยู่ในกระเป๋ากางเกงแต่ว่าขี้เกียจ อ่าอันนี้คือตลาดกาแลนะครับ อยู่โซนเดียวกันกับตลาด Night Bazaar ก็คือเป็น Night Bazaar เนี่ยรวมๆกันเนี่ย กาแล แต่สวยแต่บรรยากาศดี นี่ ดูนะ กาแล อ่ะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเดินเดินต่อไปเดินแบบตรงริมถนนต่อนู่นด้านนู้นเป็นบาร์ นอกจากว่าจะมีอันนี้แล้วก็มีบาร์ร้านบาร์ร้านอะไรเนี่ยอยู่ด้านในของกินก็เยอะแยะราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับกาแล Night Market นะครับไปเดินกันต่อนะครับเฮ้ยด้านนู้น Night Bazaar เห็นนะ นี่ตอนนี้ก็คือเนี่ยฝั่งเห็นไหมสตาร์บัคอยู่ฝั่งนู้นนะฮะอันนี้นี่ถนนลอยเคราะห์ถ้าเราเดินเข้าไปเนี่ยก็จะมีโรงแรมมีอะไรแบบนี่อันนี้ก็โรงแรม Marriott โรงแรมโรงแรมเต็มเลยทุกคนนี่ด้านในก็มีตลาดมีของกินของขาย กี่โมงแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้ เดินไปเรื่อยๆ ถ้าแบบ อุ้ยเหมือนเราจะไม่ได้เหมือนเราจะไม่ได้เสื้อเลยอะ
How much you have what?
โอเค อ๋อนี่ โอ้ไปไปทางนี้ไปทางนี้ ฟึบฟึบ อ๋อเข้าขาย